สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Narathon air sevice Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการสั่งชุดบานแฟร์ไป Value นะครับ แล้วนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่อง มีเขียนรุ่นด้วย VFT แปดศูนย์แปด E M I S แบรนด์ Value นะครับ มีหูเปิดหนึ่งนี่ข้างในก็ เขาก็จะให้มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน โอเคครับ อ่า เปิดกล่องมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองก่อนเลย เอาตัวอย่างท่ออันนี้เป็นหนึ่งทับสี่นะครับ ท่อเล็กนะครับ หนึ่งทับสี่ เดี๋ยวจะลองคัตเตอร์ตัดก่อน ว่าใช้ดีแค่ไหน อันนี้เป็นของ Value ของแท้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ วัสดุแข็งแรงมาก เดี๋ยวลองตัดดูเลยไหลลื่นมากนะครับ ใช้ง่ายน้ำหนักดีครับ ตัดไม่กี่ทีก็ขาดละ อันนี้คือท่อที่ตัดได้นะครับ โฟกัสว่า ก็คมนะครับ ใบใหม่เนาะ ใบใหม่ก็คมเนาะ โอเค แล้วก็มาลอง reamer ต่อนะครับ reamer ลบคม อันนี้เป็น reamer ของ Value มั้ง แต่ไม่เขียนใช่ไหม อันนี้ด้านในจะมี แถมมาให้หนึ่งอันนะครับ หนึ่งใบมีด แถมมาให้หนึ่งตัว อ่า อันนี้มีใช้ติดหนึ่งตัว แถมมาให้หนึ่งตัวนะครับ ปิดแบบนี้มันจะมีล็อกอยู่ โอเค เดี๋ยวมาลองเลย ปกติ อ่า เวลาเราใช้เราจะท่อมันจะงุ้มลงงี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เศษมันจะตกลงข้างล่างนะ ก็ประมาณนี้ โอเค โฟกัสไม่เลย ก็โอเคนะครับ ก็คมอยู่ลบคมได้ดีมากครับ ต่อไปเรามาลอง ชุดบาน ชุดบานนี่เขาสามารถถอดหัวได้นะครับ ถอดหัวออกอย่างเงี้ย ดึงออกเลย โอ้ยกระแทก มันจะมีเกลียวอยู่ เป็นเกลียวเหมือนน็อต ไอ อ่าหัวสว่านนะครับ น็อต อ่าไขควงแฉกอะครับ ก็สามารถยิงได้เลย ถ้าคลายสุดมันจะเป็นเหมือนจะมีล็อก auto นะครับ free lock มันจะลั่นแก๊ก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  เหมือนแบบสุดแล้วอย่างเงี้ยครับ คลายออกต่อไม่ได้ละ โอเคหลังจากนั้นก็ เลยอ่านนี่ออก ตัวจับเขาแถมมาให้สองตัวนะครับ จะมีขนาดท่อแอร์เราใช้ท่อแอร์เนาะ มันก็จะมีเลขอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกนะครับ อ่าของช่างแอร์เขาก็จะมีตัวจับมันจะมีเลขบอกเนาะ เป็นหนึ่งสี่สามแปดห้าแปดอะไรพวกนี้นะครับ สามทับสี่ อ่า แล้วตัวนี้เป็นตัวกาดนะครับ กาดสำหรับแบบ ท่อแอร์ ท่อแอร์เราปกติมันเป็นนี้ครับ เราจิ้มเข้ามามันจะมีกาด กาดบังอยู่ เหมือนแค่นี้พอเงี้ยครับ ก็เหมาะละ มันจะมีกาดบังอยู่ แล้วก็หนีบเลย นี่ ประมาณนี้ครับ โอเค ลองบานกันดีกว่า ก็เป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเลื่อนเลยครับ เลื่อนไปช่อง ที่หนึ่งตรง ตรงกับท่อแล้ว แล้วก็ขันเข้าเลย ใช้สว่านยิงเลยครับ โอเค หลังจากนั้นก็ยิงเลย อ๋อถ้ามันสุดแล้วมันจะมีเสียงแก๊ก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  นี่สุดละ แล้วก็ปรับถอยออก คลายออกเลย นี่ไม่ดังแก๊กแก๊ก เอาตัวนี้ออก ดูดออกมา โอเคครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าใครชอบก็หามาใช้นะครับดีเยี่ยมเลยครับ ราคาถูกด้วยไม่แพงครับยังไงก็ ฝากไว้นะครับกับรุ่นนี้เลยหาซื้อกันเลย